สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเนาะ แม่น้อยก็มาไฮ่ละค่ะ พามาย่างป่าค่ะ ฝนตกรินๆ ตกปรอยๆ สามีเพิ่นพาลูกออกมาแล่น แม่ว่าอย่าไปเถาะ ฝนตก เพิ่นก็พาไปย่างสมอเบ็ด เพิ่นว่า ฝนตกเด้อปะนี้ ไปค่ะ ไปส่องเบิ่งหาเห็ดนำกันค่ะ น้องเห็ด แม่น้อยบ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดหยังค่ะ แต่ว่าเห็นป้าน้อยเพิ่นเบิ่งนะคะ กินได้บ่น้อยเนาะ แต่ว่าเห็ดอันนี้หลายๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าไอ้หนอนกินข้างในค่ะ หนอนกินข้างในค่ะ แม่น้อยบ่แน่ใจว่ากินได้บ่ แต่มีหลายคนเพิ่นว่าเพิ่นมีเห็ดแบบนี้กินได้ค่ะ แต่ว่ามีเห็ดคู่เหมือนค่ะ เห็ดเดือนเมษาเพิ่นว่าจะห้าดาวค่ะ น้องเห็ด เห็ดคือเพิ่นเห็ดอันนี้เพิ่นขอนสนนะแฮงค่ะ แม่นบ่คะ เพิ่น อู้ หลายๆ ค่ะ แต่ว่าเป็นสนแบบว่า สนบ่แม่นต้นสนใหญ่ค่ะ เบิ่งค่ะ แม่น้อยสอนให้เบิ่ง แม่นบ่คะ แม่นขอนสนบ่คะ เพิ่นกำลังออกเป็นจี้ๆ แล้วค่ะ ลูกกับสามีไปแล้วค่ะ บ่ถ่าแม่น้อย บรรยากาศป่าค่ะ ป่านี่เฮาเคยมากันแล้วค่ะพี่น้อง น้ำเต็มค่ะ ฝนตก น้ำข้างทาง ฝนตกค่ะ โอ้ย ฝนตกแฮงค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง แม่น้อยรถกระโดดเข้าป่าอีกค่ะ พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง เพิ่นฮู้เห็ดหยังค่ะ ลูกกับสามีเล่นอยู่กันข้างนอกค่ะ แม่น้อยพ้อเห็ด ก็เลยรถกระโดดมาเบิ่งค่ะ แม่น้อยบ่ฮู้ดอกค่ะว่าเห็ดหยัง เพราะว่าเพิ่นเป็นยาง คือสิเห็ดผีเบื่อค่ะ เพิ่นเป็นยางค่ะพี่น้อง มีเห็ดอยู่ค่ะ แต่ว่า โอ้ย ฝนตกหินๆ แม่น้อยบ่ได้ใส่แว่นมานำค่ะ ก็เลยบ่ค่อยเห็นหุง สิได้ส่องหาเห็ดเนาะค่ะ โอ้ยเนาะ บ่คิดว่าเพิ่นสิพามาป่านี่ค่ะพี่น้อง ก็แล้วแม่น้อยก็หลงแว่นนำค่ะ มันนี่ค่ะ บรรยากาศป่าเป็นตามีเห็ดหลายแฮงค่ะพี่น้อง พ้อแต่เห็ดผีเบื่อ เห็ดกินบ่ได้ เห็ดบ่ฮู้ค่ะ เห็ดที่กินได้ที่ฮู้ก็บ่เห็นจักดอกค่ะพี่น้อง เสียงฝนตกปรอยๆ แม่น้อยย่างเข้ามานี่ก็เห็บติล่ะค่ะพี่น้อง เห็บหลายแฮงค่ะ ตรงนี้ค่ะป่าเพิ่น มอสเป็นตาแบบว่าพ้อเห็ดมันปูนะคะ คือเพิ่นเนาะ หังบ่มีค่ะ บ่ฮู้จุด บ่ฮู้แหล่งเพิ่นเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นม่วนกันค่ะ
That they piss and shit on, like.
โยนก้อนหินลงน้ำค่ะ เปียกกันยอดค่ะพี่น้อง ฝนตกเปียกกันยอดค่ะ
John.
พาลูกมาแข่งฝนค่ะพี่น้อง
No, Dennis, when it's time to go for a big walk, you go on walk.
ฝนตกปรอยๆ มาเอาบรรยากาศฝนตกในป่าค่ะ เพิ่นพากันตื่นเต้นแฮงค่ะพี่น้อง ตัวน้อยนี่บ่อยากย่างในรถเข็นนะ รถเข็นมาซื่อๆค่ะ <laughs> อะไรล่ะลูก เออ อะไรล่ะลูก เอ๊ะ ไปลูกปะ ตัวน้อยอยากลงไปค่ะ อยากเล่นคืออ้าย อยากลงไปคืออ้าย อ้ายกำลังสิลงไป แม่น้อยบ่ห้าม เพราะเพิ่นใส่รองเท้าแบบนี้ค่ะ เปียกติค่ะ
Don't go back at the waterfall.
แต่ฝนก็เริ่มตกแฮงขึ้นค่ะพี่น้อง แฮงกว่าเก่า
Daddy, John's trying to
สามีมัก คนนี้มักฝน
We are trying to make a bridge.
ไปแล้ว ป้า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 
Oh, yes.
ตัวน้อยแล่นก่อนหมู่
That's my childhood.
ฮะ
Maybe have to leave it.
สมบูรณ์สมบัติค่ะพี่น้อง ฟ้าฝน บ้านเฮาถืกฝนบ่ได้เพิ่นไข้ค่ะ อยู่นี่เพิ่นบ่นี่เด้อค่ะ ฝนตกเพิ่นก็ปล่อยให้ลูกเล่นไปค่ะ แล่นไปละค่ะ แม่น้อยเปียก แม่น้อยเปียกอ้อมยอดค่ะพี่น้อง ตกแฮงกว่าเก่าค่ะ โอ้ย ดุกจ้ะ อันนอน อู้ อ่ะ โนลูก น้องแม่น้อยเห็นเห็ด ดอกหนึ่งเพิ่นเจินเทินมาแนมมาเห็นแต่ไกลค่ะ โอ้ย เห็ดหยังน้อยเนาะ มาแต่ไกลละค่ะ แนมมาแต่ไกลเห็น เจินเทินค่ะ ดอกเดียว เห็ดหยังเนาะ เบิ่งกันค่ะ เห็ดหยังน้อยเนาะ แม่น้อยบ่ฮู้จักค่ะพี่น้อง มีดอกเดียวค่ะ ลักษณะของเพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างในเพิ่นนะคะ ข้างในเพิ่นมีหนอนกิน โอ้ย ไผฮู้แน่คะว่าเห็ดหยัง บอกแม่น้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะพ้อหลายค่ะ เห็ดแบบนี้ เนี่ยค่ะ แม่น้อยยังหัวเห็ดกิน ดอกใหญ่แฮงค่ะ ไปกันต่อค่ะ แอบมาหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้หลายหลายค่ะ นี่หลายแฮงค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ แต่ว่าผิดอย่างเดียวแม่น้อยบ่แน่ เพิ่นเบิ่งคือเห็ดหลังแหล่ เพิ่นออกเขียวนิดๆค่ะ แล้วพอจับเพิ่นกรีดเพิ่น เพิ่นสิเป็นคล้ายๆกับน้ำนมนะคะ แต่ว่าเพิ่นมีหนอนกิน มีปลวกกิน โอ้ย ตัวเม่น ตัวทาก ตัวนี้ ตัวมัดค่ะ เพิ่นมีตัวอันนี้กินนะคะ แม่น้อยคิดว่าน่าจะกินได้บ่ โอ้ย น้อย แม่น้อยอยากฮู้ค่ะ หลายแฮงค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง คือกันค่ะ เพิ่นถืกกินไปแล้วค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ห่างกันบ่ไกล นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ตุ่มๆ งามๆ ค่ะ นี่ค่ะ นั่นค่ะ หลายแฮงค่ะ พุ้นค่ะ เป็นจี้ๆ เลยค่ะ หลายอย่างขนาด พุ้นค่ะ พี่น้อง ทางพุ้น เห็นบ่คะ ทางพุ้นเห็นบ่คะ โอ้ย นอกกล้องแม่น้อย แม่นเด้อค่ะ แม่นหมดติละค่ะ นี่ขนาดแม่น้อยบ่ได้ใส่แว่นมาเด้อค่ะ พี่น้อง ไปค่ะ ลูกสามีไปไกลแล้วค่ะ นี่เห็ดดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง จักเห็ดหยัง โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งค่ะ ดอกเดียวค่ะ ดอกใหญ่งามแฮงค่ะ โอ้ย แม่น้อยเอาบ่เนาะ เอาเนาะค่ะ เพื่อพ้ออีกจะได้ไปตื่มกัน นี่ก็ได้ประมาณสามดอกได้แกงนะคะ พี่น้อง อิ่มย้อนเด้อค่ะ อิ่มย้อนเด้อค่ะ นี่กำลังสิออกจากป่า ไปค่ะ เห็ดเผิ้ง ดอกแรกของมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังคะพี่น้อง ดอกเดียวค่ะอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดคือเห็ดปวกบ้านเฮานะคะ มื้อนะคะ แม่น้อยมีหนังสืออยู่ แม่น้อยหาบ่ได้ไปศึกษาค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เห็ดกำลังออกค่ะ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ คือกัน เพิ่นถืกกินค่ะ เพิ่นคือเห็ดปวกบ้านเฮาแฮงเนาะ คือแฮงค่ะ เพิ่นถืกกินค่ะ ตัวทากกิน ออกมาแล้วค่ะ กว่าจะออกมาได้ มุมทางเพิ่นเอาคนตาบอดค่ะ ลูกเพิ่นเล่นกัน ฝนตกค่ะพี่น้อง เปียก ลูกข่อยเปียกกันยอด
What is that one?
So I hear the male deer, no? He's all
เออ I hear the big ค่ะพี่น้อง เพิ่นเจินเทินเอิ้นแม่น้อยมาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นว่า ทั้งๆ ที่บ่ได้ใส่แว่นก็ยังเห็นเพิ่นค่ะ หนึ่งเห็ดหยังน้อยเนาะพี่น้อง <gasps> โอ้ย คือเห็ดเผิ้งแท้ บ่แม่นค่ะ เป็นกลุ่มค่ะ แต่ว่าเพิ่นถืกกิน ถืกคุณทากกินค่ะ มองเลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเพิ่น อุ้ย โตน้อยๆ นั่นคือโตไฮ ไผฮู้ว่าเฮ็ดกินได้บ่คะอันนี้ บอกแม่น้อยนะคะ แม่น้อยค่อนข้างที่จะพ้อหลายค่ะ แบบนี้ เฮ็ดหยังเนาะค่ะ แต่เพิ่นงามงามค่ะพี่น้อง สามีก็ลุกไปไกลแล้วค่ะ บ่ถามแม่น้อย <laughs> เมียค่ะ จะกระโดดเข้ากระโดดออกค่ะ กระโดดเข้ากระโดดออก เขาหาป่าหาเห็ด คนอยากหาเห็ดค่ะ <laughs> เปียกค่ะ บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาว บ่เสื้อกันลมมานำ เสื้อกันฝนนะคะ ป่า มื้อหลังเถอะ เนาะ ถ้าแม่น้อยถามเพิ่นว่าไปไสเพิ่นนะ บ่ฮู้เพิ่นนะ ไปขับรถออกไปข้างนอกบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ไปสูดอากาศก่อนเพิ่นนะ ในบ้านฮ้อนเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ก็ถ้าฮู้ว่ามาแบบนี้แม่น้อยก็สิเตรียมแว่นเนาะค่ะ เตรียมแว่น เตรียมถุงมือนะคะ เตรียมถุงมานะคะ ก็แต่แว่นสามีก็บ่ซอย ซอยหรือซอยบ่ได้ค่ะ ยิ่งใส่ก็มืดกว่าเก่า แว่นคนละสายตาเนาะค่ะ แม่น้อยคิดเห็นป่าที่แม่น้อยไป อยากไปแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย ล้างมือก่อน แม่น้อยจับเห็ดค่ะ ก็เลยต้องล้างมือ ถามว่าน้ำสะอาดบ่ น้ำบ่สะอาดหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นขังไว้ตลอดปี แต่ว่าน้ำก็ไหลค่ะ น้ำป่ามาจากข้างในเนาะค่ะ ก็สิมีขี้เยี่ยว เยี่ยวกวาง เมื่อกี้ว่าหันน่ะสามีเพิ่นนะ เพิ่นได้ยินเสียงกวางฮ้อง แม่น้อยก็นึกว่าแต่ลูกงัวฮ้องนะคะ เพิ่นว่า กวางเพิ่นก็เลยแบบว่า เพิ่นก็เลยแบบพาออกกลับมานะคะ เพิ่นบ่อยากรบกวนกวาง กวางป่านี่หลายค่ะพี่น้อง หลายค่ะ เคยเห็นดูอยู่ค่ะ ลูกๆ มักกันค่ะ เพิ่นเล่นน้ำกัน ไปค่ะ แม่น้อยมันย่างมาฮอด ย่างมาฮอดลูกหลา เปียกกันอ่อนยอดแยดค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็มีแฮงนะคะ แล้วได้เห็ดดอกหนึ่ง <laughs> จะเอาไปแกงค่ะพี่น้อง